โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเนื้อหลุด
อืม อืม อืม
เย้วีจ๋า เย้ เย้ วีจ๋าลุก ตื่น
อะไร
ลุก วีจ๋าพี่อยากกินไก่ไก่ที่วีทำให้พี่กินวันนั้นไงที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
ไม่อร่อย
ไปเปื่อยอ่ะ <laughs> ลุก ไปทำให้พี่กินหน่อยไก่ต้มน้ำปลาที่มันอร่อยไปเปื่อยอ่ะอยากกิน
ง่วงอ่ะ
เร็วๆลุกเลยไปทำให้พี่กิน ไป ไปทำให้หน่อยไป
เอาล่ะค่ะในเมื่อพ่อบ้านของเรานะคะอยากจะกินไก่ต้มน้ำปลาขึ้นมาแม่ศรีเรือนของเราก็ต้องรีบลุกออกจากที่นอนเลยนะคะดีนะยังแปรงฟันมาค่ะนี่เป็นไงยกล้อไปหนึ่งทีวันนี้ก็มาซื้อวัตถุดิบที่โลตัสแถวบ้านนั่นเองนะคะง่ายๆเลยค่ะสามารถเอาไปทำตามได้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเดินหาวัตถุดิบกันวันนี้นะคะที่พี่เดชใช้ต้มให้พี่โน้ตเนี่ยก็จะเป็นสะโพกนั่นเองค่ะวันนี้กะว่าจะต้มสัก สี่ห้า ชิ้นนะคะก็ทำเผื่อคนที่บ้านไปด้วยเลยคือต้องบอกว่าช่วงนี้ทำกับข้าวบ่อยมากเพราะว่านางบอกว่านางอยากกินฝีมือภรรยานั่นเองไม่รู้ว่าพูดเอาใจหรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะวัตถุดิบก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็จะมีรากผักชีค่ะแล้วก็มะนาวนะคะไปทุกคนเดี๋ยวไปซื้อพริกกันต่อดีกว่าค่ะวัตถุดิบง่ายๆนะคะไม่ยากเลยแล้วก็เมนูอร่อยด้วยค่ะรับรองว่าติดใจแน่นอนคิดเงินกันค่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะไปกันเลยมาถึงปุ๊บก็ต้องล้างก่อนนะคะเพราะว่าบีจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดมากเพราะพี่โน้ตเนี่ยเป็นคนท้องเสาะค่ะก็เลยจะต้องสะอาดนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้เรื่องมากขนาดนั้นการหมักไก่ของบีนะคะก็จะมีชูรสค่ะรสดีนะคะน้ำปลา น้ำตาลนะคะแล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันนั่นเองค่ะจริงๆแล้วว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะแต่ว่าบ้านบีเนี่ยติดหวานก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะก็หมักหมักหมักคนให้มันเข้ากันนะคะแล้วก็บีจะนำน้องไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะก็จะซีลไว้ก่อนค่ะเพื่อให้น้องเนี่ยเข้าเนื้อก่อนนะคะแล้วเราถึงจะมาต้มนะคะทุกคนหลังจากที่เราหมักน้องเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมเครื่องค่ะง่ายๆเลยค่ะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็รากผักชีนั่นเองค่ะทุกคนคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยที่ทำกับข้าวบ่อยเนี่ยเพราะว่าเราต้มเตาถ่านค่ะบ้านใครเป็นบ้างต้มเตาถ่านเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดเลยค่ะอาหารปกติแล้วเนี่ยที่บ้านเนี่ยจะใช้เตาไฟฟ้านะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหันไปใช้เตาถ่านแล้วคือมันอร่อยมากๆเลยค่ะก็เตรียมหั่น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 นะคะระหว่างรอน้ำเดือดนะคะทุกคน คือการต้มเนี่ยมันจะหอม มันจะเปื่อย มันจะตุ๋นได้นานเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเปลืองไฟบ้านเลยค่ะ ถือว่าดีมากๆเลย บ้านไหนชอบทำกับข้าวแบบเตาถ่านลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ นี่น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ไว้ก่อนนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ รอน้ำเดือดพักหนึ่งปุ๊บเราก็นำน้องไก่ลงไปในหม้อเลยค่ะ นี่ โอ้โห กลิ่นเตะจมูกสุดๆ เป็นไงไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังต้มเสร็จเนี่ยจะเปื่อยจะยุ่ยขนาดไหนนะคะ ทุกคน ใครเคยกินเมนูนี้แล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แบ่งปันกันหน่อย คลิปหน้า อี พี หน้าอยากให้เราทำอะไรลองคอมเมนต์มานะคะ ต่อไปก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองค่ะ ก็จะมีพริก มีกระเทียมค่ะที่บีใช้แต่ว่าบีไม่ได้ใช้รากผักชีนะคะ บ้านบีเนี่ยค่อนข้างที่จะกินอาหารรสจัดค่ะ ชอบกินเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ นี่แล้วก็คลุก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 เอ้ยตำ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 ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงค่ะง่ายๆเลย ชูรสรสดีน้ำปลา น้ำตาลนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ตามหลักนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ บีบมะนาวสักลูกสองลูกนะคะ ซีซาดแน่นอนจ้า หืม ดูสีดีน่ากินไหมล่ะ อยากรู้นะน่า น้ำลายแตก มาไหนลองชิมหน่อยนะคะ อือหือ เป็นไง หวานเจี๊ยบ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเทน้ำจิ้มรอไก่เดือดกันดีกว่าค่ะ ทำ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 โอ้ เนี่ยเปื่อยจริง อือหือ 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 โอ้โห โอ้โห อีกาหม้อขนาด อือหือ โอ้ยพ่อค้ามีคนอยากกินไก
อย่าเที่ยงกั่นนะน่า
มีคนอยากกินไก่ อือหือ อือหือ
โอ้โหเนื้อหลุด อืมเนื้อหลุดเนื้อหลุดเนื้อหลุด บ้าบอจริงๆเชียว โอ้โห
อืม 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 อืมเอาดิเยอะไอ้ อือหือ อือหือไม่ไหวแล้วนะ ไอ้บอกไม่ไหวแล้วนะ อืม อือหือ อือหือทั้งพ่อทั้งลูก โอ้โห โอ้โห แม่ดีใจตายเลยอย่างเงี้ย โอ้โห
ใส่ในคลิปได้
อือหือหมา โอ้โหพ่อว่าไง
หมาแดก
<laughs> โอ้โห ดูหน้า อือหือ
ปิดตามันนะจะ ถ่ายน้องก่อน
อือหือ อืม หมดเกลี้ยง อือหือ